สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมวันนี้พาพี่น้องมา ลุ้นเบ็ดนำกันครับห้วยเสียงหำนี่ครับบรรยากาศหนอง บรรยากาศ หนองแบบ ธรรมชาติเฮาพี่น้องกะหมู่บ้านผมมาใส่เบ็ดไว้เป็นเหงื่อหมกหอยครับ เบ็ดปอมหรือว่าเบ็ดโยนครับ แต่ว่าหมู่บ้านตอนมาใส่ฝ้าห้องล่มครึ้ม ก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำครับตั้งใจว่าสิถ่ายก็ถ่ายบ่ได้ครับช่วงนี้ ช่วงค่ำๆอ่ะ ประมาณสี่โมงไปเนี่ยสิเริ่มครึ้มสิเริ่มหยังมาล่ะแต่ว่าบ่มีฝนเด้ครับ บ่มีฝน มีแต่ฟ้ากับลมมา แล้วก็ ก็เลยว่ามันอันตรายก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังให้พี่น้องเบิ่งนำครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนอันตรายครับฝนก็บ่แห้งหรอกครับฝนมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็กลับไป ที่เหลือเป็นฟ้าครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ เบ็ดปอมเบ็ดโยนเฮาเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง หลังแรกก็คือสีบ่ถึกนะครับ คือเงียบ บ่ถึก จริงหมู่ว่านได้ไปแล้วเด้อครับตัวหนึ่งถือตัวหนึ่ง ใส่แล้วพอดีย่างกลับเลาะมาถือเสยครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าบ่ได้เอาแนวมาถ่ายว่าฝ่าของมันห่วง เดี๋ยวปลาคอตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่หรอกครับท่าดำมีด แต่ว่าเช้านี้สิเป็นจังได ครับผมไปหลุมต่อครับ ในหมกหอยมาสามสิบหน่วย เอามาใส่ นั่งนี่ก็เงียบครับพี่น้อง บดึงบลอยยังเลย หมู่บ้านท่อ ปลาท่อนี้นะครับท่อนี่ท่องานใหม่งานนี่แหละครับถือเบ็ดเมื่อวานถือเร็ว ย่างกลับไปถือพอดี ว่าเช้านี้สิเป็นยังไง เช้านี้ สิมานบ่พี่น้อง หาอยู่หาอยากเป็นพี่น้องเอ้ย ตามแบบบ้านๆเฮา จะสิคือบ่คือล่ะพี่น้อง <laughs> หลังนี้ก็คือ เงียบครับผม คือเงียบคือเงียบ เงียบครับผม นี่ครับแสงตะเวนกำลังขึ้นมา โอ้ท่านได้ปลาอยู่พี่น้อง คือเงียบเถอะนะกำลังก็เงียบเพราะว่า หากินยากครับช่วงนี้หน้าแล้งเมื่อคืน มีฝนมีอหย่างปลาก็บ่เคยขึ้นนะครับน้ำมันห่อนยังเว้นนี่ห่อนนะครับ เบื้องหลังก่อน เงียบอีกแล้วครับผม เงียบอีกแล้ว นี่ครับพี่น้องเขาก็ถือว่า มาล่องล่องคูหนองแล้วครับเปลี่ยนบรรยากาศไปนำพี่น้องก็ สิเห็นบรรยากาศธรรมชาติหลายๆหนองไปนำกันครับผมพี่น้องผมก็สิพาพี่น้อง เลาะตะเวนไปใส่ไปไม้นั่นไม้นี่เรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ ให้พี่น้องได้เห็นแบบอากาศดีๆสวยๆงามๆนำกันมื้อนี้ก็คือจังสิครึมๆจังหน่อย เบ็ดเฮาก็คือจังเป็น อยู่ซื่อๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่ถืออีหลีบ่เนี่ย นี่ครับ เบาวิ่งวิ่ง บ่แก่บ่หยังเมียหลอนนี่แค่ปลาหน่อยคือกิน ไปครับพี่น้อง <coughs> สิได้จักตัวบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเงียบมากิบมาดิบมาเริบซั่นน่ะ มีห้อยดึงมาพี่น้อง โอ้พี่น้องมีปลาครับมีปลา ผมว่ามันปลากดนะครับพี่น้อง ปลากดเอาอีกแล้วนั่นนั่นนั่น ลากไปแล้วลากไปแล้วลากลากไปแล้วลากไปแล้ว ปลากดปลากดปลากด เห็นแล้วว่าหันพี่น้อง ผมว่ามันปลากด นี่ครับผมปลากดอีหลี โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่นี่ เอาพี่น้องขึ้นมาแล้ว ถือว่าตัวไข่อยู่ เอ้านี่ โอ้ย ปลากด กดก็มีคือกันเว้ยน้องนี่พี่น้อง เอา แต้มแรกเป็นปลากดครับผม นี่ครับ ตัวปลา อาวุธนี่คมแห้งเลยพี่น้อง นี่ครับอาวุธมัน ไม่เลื่อย กินเล็กอยู่ครับพี่น้อง กินเล็กอ่ะ ถือบ่
แล้วครับ
เขาก็ได้ปลากดตัวหนึ่ง
ด้วย
<laughs> อ่าครับพี่น้อง เป็นจังใดจังใดอู้หลังนี่ หลังนี่มีดึงอีกแล้วครับพี่น้อง หลังนี่มีดึง โอ้พี่น้อง ปรากฏอีกแล้วครับผม นั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่ครับ ปรากฏอีกแล้ว ปรากฏอีกแล้วปรากฏอีกแล้ว นี่ครับผม โอ้ปรากฏตัวงามอยู่พี่น้องเห็นบ่ครับ มาถึงขอนเลย อ๋อเดี๋ยวผมเก็บก่อนกัน เดี๋ยวปลาขึ้นไหมพี่น้องมึงกันครับของของงามไหม ของงามไหมมาถึงงามไหมเลยครับ กดโตงามๆครับพี่น้อง ปลากดนี่มันสิขวางดีครับพี่น้อง มีอาวุธคือกันนะครับปลากด คมบ่หยอก นี่ครับผม กดปรากฏตัวงามเลยครับพี่น้อง เอา แต้มที่สอง ครับพี่น้อง หมดในสองตัวแล้วมาจากทางผุ่นครับผม เหลือฟังนี่ ปรากฏสองตัวเอ้า น้องนี่ว่ามันบ่มีปรากฏมีอยู่ไว้พี่น้อง ลองมาใส่เบิ่ง เถือแหลกคือกันนะครับน้องนี่ เนี่ยหมกหอย นั่งนี่ บ่ถือครับพี่น้อง ลงลงไปเอากัน ไปครับผม พี่น้องหลังนั้นคือไปแนวนั้นเนาะ ผมเป็นผมสิได้ลงน้ำแล้วบ่ นี่ครับไปอยู่เลาะหากใหม่แนวนั้น โอ้พี่น้อง โอ้ยปลากดอีกแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ยตัวงาม ตัวนี้ <laughs> สวยครับผมใส่ แต้มที่สามแล้วครับ การเด็ดการพี่น้อง ในลงน้ำอีกแล้วพี่น้อง ตัวตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ใส่แบบใหญ่เลย หักบ่ได้พี่น้อง เอ้า มันคมมันคม ลืมถุงมืออ่ะเก็บก่อนครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศน้องเขากันได้ลงลงลุยเลยครับของขอนใหม่ เปียกน้ำตลอดเลยครับพี่น้อง ว่าสิบ่ได้เปียกครับมื้อนี้ <laughs> เอาพี่น้อง คุมอยู่ครับลงไปเอาเด็ดตัวใหญ่อยู่ ไปครับพี่น้องลุยต่อ เหลืออีกพวกกี่หลังนะครับ นี่ครับจันเพิ่น ขุดตั้งแต่อยู่พี่ ขุดลงไปเรื่อยๆครับผมบกตามน้ำพี่น้องมึงเพิ่นห้อยไปใส่เด็กแหลก อยู่เพิ่งพี่แล้วก็ลงไปพุ่น แต่ว่าจันเพิ่นนี่ผมว่า เขาเอื่นไว้ได้ว่า ผมว่าคันเพิ่นเฮ็ดเลิกกว่านี้เพิ่นปลามันสิเข้าได้หลายตัวกว่านี้ครับอันนี้มันสิเข้าเข้าตัวเดียวมันก็สิลั่นแหละครับเนี่ยมันตื่นโพด หนามันหนามันตื่นไอ้หนามันสั่นนะครับเฮ็ดหนายาวๆ สลักเข้ามาในจังหน่อย ปลามันจังสิเข้าเป็นคูดีครับ จังสิส่วนใหญ่เข้าตัวเดียวก็ลั่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีไว้ครับนี่แต่ว่า กันได้ยาวอีกนิดนึงนี่เข้าเทื่อละสองพุ่นเดียวเพิ่อสามพุ่นครับ อันนี้มันเพิ่นเฮ็ดหนามันสั่นไปนิดนึงครับเนาะเนี่ย ในเบื้องจันเพิ่นเฮ็ดดีไว้ครับนี่ มันเฮ็ดเขามาเลิกจังหน่อยสลักมันให้มันกะว่าเขามาได้ตัวหนึ่งตัวสองอะไรกันเขามา ให้มันกลับหมุนโตครับเวลามันลอยตรงเขามา มันสิบ่ค่อยลั่น เอ้ยมันสิสิลั่นเร็ว ให้มันเขามาสักสองโตมันสิลอยไล่กันเข้ามาหมุนโตพร้อมกันเนี่ย ถึกสองแน่นอนครับ อันเพิ่นก็เฮ็ดงามอยู่ครับเฮ็ดดีอยู่แต่ว่า คันเฮ็ดเลิกเขามาหน่อยนี่สองตัวแน่นอนนะครับเขามาเทื่อละคู่พุ่นนะ อ่ะพี่น้องเบิ่งเบ็ดเอากัน <laughs> ไปวิจารณ์จันเขาเจ้า แต่ว่าเพิ่นก็ได้หลายอยู่นะครับยามฝน ลง ผม เพิ่นใส่ดอกเมื่อยครับผมขุดลงเรื่อยๆ เฮามีสองสามหลังมั้งพอได้อยู่ได้กินเพิ่นเพิ่นใส่นี่โอ้ผมว่าผมว่ามันรอบหนองมันเลยครับเพิ่นใส่ รอบเลย บรรยากาศหนองเฮา เนาะ วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศบ่คิดว่าสิมีปลากดกินดีปานนี้น้องนี่เดี๋ยวผมต้องมาซ้ำครับพี่น้องเดี๋ยวก็หา สิยับหม่องไปเรื่อยครับอาจจะไปใส่ฟังผุ่นแหน่ฟังทั้งผุ่นแหน่ครับผม เปลี่ยนหม่องมันจังบ่ลึงเนื้อครับเปลี่ยนเปลี่ยนฟังใส่ โอ้ปลาปลาขึ้น ครับหม่องนี่ปลาขึ้นที่ดีปลาสวบดีมันมีเหอะอยู่นี่ครับผม แต่ว่าผุ่นเขาเอาหลอบยักษ์เขาใส่ไว้ทอผุ่น เดี๋ยวรอบหน้าใหญ่มาหม่องอยู่ครับนี่ปลา ปลามามาอยู่นี่ดีแห้งครับงุบงับงุบงับอยู่สวบกันดุมมับงุบมับอยู่ครับ อ่ะพี่น้องไป <laughs> อ่ะครับพี่น้อง <coughs> หลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายเฮา งานบ่ถืออยู่ครับสายมันบ่ตึงครับผม นี่ครับสายมันบ่ย่อน บ่ถือกี่ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผลงานเฮาสิไปเทให้เบิ่งอยู่เฮือนพี่น้อง วันนี้ผมว่าสิจัดเมนูถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ ซีมน้ำกันครับพี่น้องก็ นี่ครับน้องที่เขาใส่ไม้นี่แหละครับได้ปลากดสามตัวครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวสิเทเบิ่งอยู่บ้านครับเดี๋ยวไป เฮ็ดเมนู ซีม แซ่บๆน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องตัวปลาเฮา สามตัว ตัวนี้ได้ลงงุ่มเอาครับ กดโตงามๆอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดเมนูมันสิแกงปลา ใส่หน่อไม้ส้ม แกงปลากดนี่ครับพี่น้องใส่หน่อไม้ส้ม สู่พี่น้องครับ ไปจัดเมนูกันครับ นี่ครับพี่น้องปลากดเฮา สามตัวเลยครับมันนี้สิแกงสามตัวเลย ปลากดแบบ สดๆใหม่ๆมันนี้สิแกงใส่นี่ครับ แกงใส่ หน่อไม้ส้ม มีข่าตะไคร้พริกไม่ส้มหอม ผักอีตูครับผม ครับมันนี้ขออนุญาตแกงข้างในนะครับมันขึมฟ้าขึมฝนยามมื้อเช้า จักเป็นอย่างหนึ่ง <laughs> ขึมก็ฝนจะตกนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกนะครับสวยมากกระแดดนะพี่น้อง จัดเมนูกันครับ นะครับพี่น้องใส่ข่าตะไคร้ลงไป พริกแห้งลงไป ตามด้วยเกลือ เกลือลงไป ดับข้าวครับ ปิดฝาทาน้ำเดือดครับบัดนี้ นะครับพี่น้องผมว่าจะใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อนครับผม หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็บักพริกหลอครับผม แต่เดี๋ยวใส่ปลาครับ ปลากดมันเปื่อยง่ายอยู่แล้วครับ ต้มหน่อไม้ส้มซะก่อน เอาพี่น้องตามด้วยปลาครับผม ตามด้วยปลาลงไปเลยครับ นี่ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกก่อนครับ ขาดบ่ได้ครับเนี่ย สารบ้านเราต้องมี ความนัวครับผม กับผงชูรส อ่า น้ำปลายังไม่ได้ใส่หรอกครับเพราะว่า เราใส่เกลือแล้วครับ ผักลงไปครับพี่น้อง หอมแล้วบาดนี่โอ้โห เนาะ หมอนใหญ่ๆเลย ของแซ่บแล้วครับผม เดี๋ยวซิมกันครับ สุดยอดลงโตเป๊ะ ใส่จานครับบัดนี้ อ่าครับพี่น้องนี่เมนูเฮาได้แล้วครับพี่น้อง แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับผม แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องโอ้โห เบิ่ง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  กับน้ำเก๊กฮวยเฮาพี่น้องมื้อนี้ จัดแบบว่า เด็ดๆเลยครับ อืม เขาเอิ้นว่าเนี่ยของดีของแซ่บตัวพี่น้อง ฟังเสียงพี่น้อง อืม ใส่ครับใส่อีก น้ำเย็นๆครับ อ่าพี่น้อง กินข้าวกันครับบัดนี้ อืมพี่น้อง มาครับมื้อนี้ แกงปลากดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ของดีอีกแล้วครับ มีเจียวนะครับเจียว แจ่วแบบแมงดาป่น เมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้อง สดมันหอม มันไม่สมแซ่บครับ เห็นปลากดมาสามตัวครับมื้อนี้ เงือหมกหอย กับไม้ไม้ห่อครับ สำหรับเงือหอย ปลากดนี่เนื้อนุ่มครับ เป็นหัวเย็นๆ เข้าหอนมาที่ สุดยอด ที่สุดแล้วครับ แกงหอน อืม ยอดอีหลีพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยแซ่บหลาย หากินแบบบ้านๆกะ ไปใส่เบ็ด แล้วก็ผม บ่ได้จัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วก็เลยว่าจัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม เดี๋ยวสิไปอีกรอบอยู่ไหมนี่แต่ว่าสิเปลี่ยนฝั่งใส่ลองเบิ่ง เพราะว่าถือว่าถือดีนะครับปรากฏเพราะว่าผมใส่สามสิบหลัง เนี่ยหอยมาซ้ำนี่ครับหอยมันก็หายากครับผม ก็เอา เนื้อตามธรรมชาติที่เฮาหาได้ครับส่วนใหญ่ผมสิหาประมาณนี้แหละครับ บ่ค่อยอยากซื้อ เอาเนื้อที่เฮาหาได้แล้วก็มาเฮ็ด เป็นเหยื่อแล้วก็เอาไปใส่ล่องเบิ่งครับพี่น้องก็ได้การอยู่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ก็สิมีคลิปมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ครับมื้อนี้ก็จัดเต็มครับก็ได้ปลามาแล้วก็เฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม ได้ซิมได้ซดนำกันแซ่บๆก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเป็นหยังก็ถ้าลุ้นตาเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวขอจัดการหมองนี้ก่อนครับผม